สวัสดีค่ะทุกคน พอดีว่าคิมอ่ะเพิ่งออกไปเดินออกกำลังกายกับซันนี่มา แล้วคิมก็เห็นพระจันทร์สวยมาก แล้วคิมก็รู้ว่าวันนี้เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาก็คือวันอาสาฬหบูชา พรุ่งนี้ก็เป็นวันเข้าพรรษาแล้วใช่ไหมคะ แล้วขณะที่เดินก็เห็นพระจันทร์สวยมาก คือดวงโตดวงใหญ่มากเลยค่ะทุกคน พอเห็นพระจันทร์แล้วก็ทำให้นึกถึง อีกฝั่งของพระจันทร์ตอนนี้ทางนั้นเหงาบ้างหรือเปล่า ฝากจันทร์ถามข่าวใจของคนอยู่ไกลบอกเขาว่ามีคนรอ เฝ้าส่งความคิดถึง ไม่รู้จะไปถึงเธอบ้างไหมหนอ หากคืนนี้เธอเหงาเหมือนกัน แงนมองพระจันทร์มีฉันนั่งเคียงข้างเธอ